วงการบันเทิงเศร้าอดีตนางเอกดัง กาญจนา จินดาวัฒน์ เสียชีวิตแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม มีรายงานว่า อดีตนางเอกอ้อย กาญจนา จินดาวัฒน์ ได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยวัย หกสิบสอง ปี ด้วยโรคหัวใจ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ส่วนรายละเอียดพิธีการรดน้ำและสวดพระอภิธรรม ทางครอบครัวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในภายหลัง สำหรับอ้อย กาญจนา จินดาวัฒน์ ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปี เป็นนักแสดงที่มีผลงานการแสดงมากมาย เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จากเรื่องสาวแก่ทางช่อง เก้า มีผลงานเด่นๆ เช่น นาคี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระศรีสุริโยไทย ช่อง สาม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และคมพยาบาท ช่อง เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้น